สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับอัศวินเถื่อนนะครับเป็นช่องใหม่นะครับวันนี้ผมจะมาอธิบาย แม็กแล้วก็ที่ตีแม็กนะครับการตีมันเป็นยังไงนะครับข้อดีของมันคือการหลังแม็กฉีกนะครับ แล้วก็การหัวแม็กบี้นะครับ อันนี้ ใครสนใจที่ตีแม็กก็ที่บ้านเขียวได้เลยนะครับ นี่คือวิธีการใส่นะครับ นี่คือใส่ไออันนี้ลงไปนะครับด้านล่างแล้วก็ ขึ้นมาสุดบนนี้เลยนะครับบนนี้กันหัวแม็กมันบี้นะครับแล้วก็ใส่นี่เข้าไปนะครับ แล้วก็ เอ่อตีตีลงไปเลยนะครับสาธิตให้ดูคร่าวๆครับ ดูครับตีขึ้นมาบนนี้เลยนะครับให้สุดเลยนะครับ มันก็ อันนี้ก็สามารถใส่ลูกสามแปดศูนย์ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ผมจะทำให้ลูกเนี่ยไม่เอ้ยทำให้ปืนเนี่ยไม่เลือกลูกครับผมขอโทษนะครับพอดีผมติดติดขัดขัดหน่อยๆครับเพราะว่าอาจจะเป็นมือฝึกหัดอะไรก็ว่าไปกันไปนะครับ ผมจะพามาชมงานก๊อกยี่สิบหกนะครับอันนี้ฟัวโต้นะครับ ดูนะครับ ลูกดูไม่ได้นะครับ เดี๋ยวอาจจะทำให้ช่องบินนะครับ ดูครับแม็กเงาเงาเลยนะครับ ปิดหัวก่อนนะครับ แม็กผมบดลื่นนะครับเดี๋ยวผมโชว์ครับ ลื่นๆเลยนะครับงานผมนี่คือลื่นๆทุกตัวเลยนะครับ ดูนะครับ ผมจะถอดเอ่อให้ชมเกลียวข้างในนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมนะครับ วิธีการถอดก็คือการปลดอันนี้มาสองมือเลยนะครับเอานิ้วโป้งดันลงไปนะครับแล้วก็พอดังก๊อกแล้วก็ดัน ดึงมาให้สุดเลยนะครับแล้วก็ยกขึ้นนะครับแล้วก็ปล่อยเอาออกเบาๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมเกลียวนะครับ เดี๋ยวผมมาแฟลชแป๊บนึงนะครับ ดูนะครับ ผมจะพามาชมเกลียวนะครับเกลียวสิบสองเกลียวนะครับ คมๆเลยนะครับ เกลียวเหมือนกระจกเลยนะครับ งามๆเลยครับผม ทางขึ้นนะครับแววๆเลยครับ อันนี้ก็อาจจะแต่งทางตรงนี้หน่อยๆเอ้ยนิดนึงนะครับเป็นแต่งปลอกแม็กนะครับ เพื่อให้แม็กใส่เข้าไปได้นะครับแต่งตรงนี้กับเด้านบนนี้นะครับ เวลาเราตีแม็กนะครับเออมันจะทำให้แม็กเราขยายนะครับแล้วก็ พอขยายใช่ไหมครับมันจะทำให้ใส่ของเดิมไม่ได้นะครับ เราก็เลยต้องแต่งตรงนี้ไปนิดนึงนะครับไปสองนิดเลยนะครับสองฝั่ง ดูครับชมงานนะครับ เออเดี๋ยวผมจะสอนวิธีประกอบนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ คนที่รู้แล้วก็หุบปากไปนะครับผมจะสอนคนที่ไม่รู้นะครับ ดูนะครับมีการใส่นะครับ ได้แล้วใช่ไหมครับมันก็ดึงมาเลยนะครับ ดึงมาสุดเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ก่อนจับปืนทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะครับ ให้อันนี้มันขึ้นมาก่อนนะครับ นี่นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการจับปืนทุกครั้งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจำไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำสาธิตให้ดูนะครับ <coughs> สมมติว่าแบบนี้ใช่ไหมครับ สมมติว่าเราไม่ใช่รู้ใช่ไหมครับว่าเออปืนมีลูกหรือไม่ สมมติว่าตั้งอยู่นะครับเราก็ ถอดจับขึ้นมานะครับ จับแบบแบบนี้เลยครับ นิ้วห้ามอยู่ในไกปืนนะครับ อันนี้มีลูกอยู่ด้านในครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ คืออันดับแรกคือการถอดแม็กออกมานะครับ ดูมีลูกใช่ไหมครับ แล้วก็ตั้งไว้ แล้วเรา เราก็กดสไลด์ดู มีลูกนะครับ แล้ว ระวังให้ดีนะครับ แล้วก็เราชักขึ้นชักลง ดูนะครับว่ามันมีลูกหรือไม่นะครับ อยู่ในลำพวงปืนหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วเราก็หันไปด้านอื่นนะครับหันหันด้านอื่นที่ว่าไม่มีคนนะครับ หันไปแล้วก็ แล้วก็ ชักอันนี้ดูนะครับ แล้วก็ลั่นไกไป ไม่มีลูกนะครับ ปืนก็อย่าไปสับเล่นบ่อยๆนะครับ อาจจะทำให้นกนกมันเสียได้นะครับ เนี่ยครับผมก็จะมาสอนแค่นี้นะครับ ผมก็จะฝากช่องฝากช่องพี่ผมด้วยนะครับ มัจจุราชในเงานะครับ อันนี้ก็คือเป็นช่องน้องน้องนะครับ เป็นช่องอัศวินเถื่อนนะครับ เป็นเอ่อ น้องของมัจจุราชนะครับ อันนี้คือผมเพิ่งทำนะครับ ติดติดขัดขัดอะไรก็ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็ระวังคนโกงอะไรด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้คนโกงมันเยอะ เพราะว่าบางทีเออมีคนโกงอะครับเออชอบเอาช่องพี่ผมไปลงไปขายนู่นนี่นั่นเออผมก็ไม่อยากให้พี่ๆอะไรโดนใช่ไหมครับ ผมก็อยากให้ได้ช่องแท้อะไรประมาณนั้นนะครับ นี่งานอูซี่นะครับ ผมกำลังเอ่อทำอยู่นะครับ กำลัง นี่นะครับ เป็นปอกนี่ก็ อันนี้ก็ผมก็ตัดลำอะไรเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็เหลือเจียด้วยคาบายเลยนะครับ เพื่อเอาเหล็กกั้นออก แล้วก็ เจาะด้วย เบอร์เบอร์สิบแล้วก็ตามด้วยเบอร์สิบครึ่ง อ๋อไม่ใช่ผมขอโทษครับผมจำผิดนะครับเริ่มเริ่มต้นด้วยเบอร์แปดก่อนนะครับเพราะมันรูสั้นนะครับเป็นรูเล็ก ผมลืมไปนะครับ ตามเบอร์แปดตามมาด้วย เบอร์เบอร์สิบ สิบจุดสองนะครับ แล้วก็ตามมาเรื่อยๆถึงเบอร์สิบสองเลยนะครับเจาะให้กว้างไปเลยแล้วก็ ผมก็อาจจะพูดพูดติดขัดขัดอะไรอะไรหน่อยๆนะครับ ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมเพิ่งหัดทำคลิปนะครับ ผมพูดติดติดขัดขัดนิดนึงนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็รอชมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำต่อนะครับ ผมจะไปเจาะไปปั่นด้วยคาบายอะไรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมา ทำคลิปให้ชมต่อนะครับไอ้ สำหรับสำหรับวันนี้ผมก็พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ